ขอบคุณหลาย ๆ ครับผู้สาวเพชรบูรณ์
เอฟซีสาวน้อยส่งเสียงนะ วันแล้ววันแล้วทีมงานแม่ว่าต่อเลยครับ ลำเพื่อนมวลจากใจเมือง
โอ้ยนางความหักความหลงมองนอกเมียเจ้าของมาเที่ยวจ้องเมียคนนางเอ้ยเจ้าผู้สูงจังเดินจะเพิ่มไอเลยตั้งแต่ความรักลงมาเขาเกี่ยวเสียเขาก็ได้ที่แหลกแหลกของหลวงเราจะจับที่กันเข้ามาเทนางเอ้ยหัวจะมีกันแดงมาแก่เจ้าสังขารว่าอาหารกันลวกกันแกงตักให้มันสุกแม่ไปไหนผมอ่อนตอนทั้งไอตอนทั้งไอผมเมียกันนางเอ้ยเป็นจังไหนมันตีมากันเสียไหนมาบอกอีกน้องน้องขอคนภาษามาทำเสีย ขอเกี่ยวกับหัวใจจะบ้านอยากจะตั้งหัวมือน้องเป็นตัวน้องใจคุณคุณมาใหม่หรือว่ามีเหมือนกันมันของโตที่หลังของเพียงขอตั้งไงว่าสนใจนะแม่มาเทียบกับบ่ได้เอาของแก่ข้างของโตแต่ขอเจ้าเป็นผู้พวงเจ้ายังบ่วงคอยหอมดูแลเจ้าลอยคอยหาเวลามือมาลาไปหาทางแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอย
ขอบคุณจากลุงโทนี่นะครับ
แม่สิกินแต่ว่ามาหมูก็งามอย่างของมีลาเกิดมานานบอกไอ้ใกล้หุบประมาณดูมันเหลือแล้วมันเท่โลกมีดอกที่ไก่แม่สุดไหนยังเป็นใดขอจะให้มีหักเขาสองอันจะรับตั้งให้ได้กินหัวของเขาใจว่าเอาจะมากเลยตั้งไหนเสียคนเลยโลกแค่หมดภาษาคนดุใจว่าแก่ทุกแต่ทางว่าตาห่างพยามักมามีเสียหากะลาเอานั่งมาเลือไอ้บ่เกี่ยวมาปากเนี่ยคนเขาเสียหาเอามาตีนางเอ้ยอย่าตั้มซึมหน้าเสาใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนกันมีคนไทยโอเมียไผได้นอที่เอาออกมาด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิบอมีเสียแรงลงมาแง่ขอตัวเดินมาหัวผมมีมาขายใจกีฬากีฬานะลงมาเมียเขาขอต้องขอมาเป็นยอมวน ยอมวนสิยอมวนเออ
ตามด้วยสายไปสายเจ
สายเปย์สายใจ
จากแหลมทองประเทศไทยว่าไป นี่ก็ดึกแล้วคนดียังนอนตักพี่ไม่ยอมหลับนอนโอ้บางอ่อนที่สุดอาวรณ์เพราะกลัวควันอ่อนไม่สบาย เจ้าอย่ามาคิดกังวลอย่างนั้นนะ บุญไม่มีเสื่อมคลายได้แค่อุ่นกายสัญญาไม่ได้ไม่ทำลายเหมือน เยี่ยมยอด นอนเสียเถิดน้องนอน เออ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  นอนเสียเถิดน้องนอนน้องอย่าอ่อนอย่ากวนพี่ไม่มีเปยวน พี่จะมาแข่ง วาน ตัวก็โตเท่ากันโอ้จอมขวัญให้พี่กล่อมไปใหญ่ อย่าตกอะไรก็เพียงขวัญใจเจ้าอย่าได้อา เอาขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อ พี่จะเอาสายใยใจมาทานเทให้กล่อมหัวใจเจ้านอน สวดมนต์ให้พรคุ้มครองควรรอดให้เจ้านอนฝัน ฝันฝัน พี่จะเอาสายใจใจมาสานเทให้กล่อมหัวใจเจ้านอนสวดมนต์ให้พรคุ้มครองควรรอดให้เจ้านอนหีตี ฝันดีฝันดี ฝันดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุง ลุงเชื่อยังสาวน้อยดังจริงไหมไหนลุงบอกว่าไม่ดังไง
มันไม่ดังไอ้เหี้ย
แล้วคนมาวันนี้คือเขาจ้างมาเหรอ
คืออันเนี้ยจ้างมาทั้งหมดครับ
ขอบพระคุณและมานำใจ
เขาให้เขาให้แปดสิบนะ
เอาพี่น้องไปกันไป
เออ
ใครมางานนี้ให้แปดสิบเลยนะ
บ่ายได้รางวัลนี้เป็นกันข้อ
ลุงยังไม่เชื่ออีกเหรอ
สุดยอดเลยกำลังใจพี่น้องเพชรบูรณ์สวดสวด
มันไม่ดัง
ลุงอะ
บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะพี่น้องลำลำเรื่อยๆครับ
อะไรเนี่ยลุงเนี่ยยอมสักทีเถอะยอม
ยอมใคร
ยอม
ยอมไอ้โจอ่ะ
ไม่เป็นสังกะสีเลยมือ
กูไม่ยอมไอ้โจไอ้สัตว์กูบอกเลยเฮีย
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับขอบคุณพี่ดวงเด่นด้วยนะครับ
กูไม่มีทางยอมไอ้โจ สมองคิดได้
นะครับโปรโมเตอร์เมื่อนี้ผู้
ไปคิดเอาเอง ไอ้หน้าเหี้ย
ผู้สนับสนุ สาวน้อยเพชรบันแพงเอาเที่ยวกับภาคเหนือไปให้ตัว
ไม่สรุปไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อ โอเคได้ลุงเดี๋ยวเจอทัวร์ลงแน่นอน
ดีใจหลายมือ เออมันก็ไปกินเขาแล้วลุงโทนี่
<laughs> หลอกหลอกกันเล่นนะครับหลอกกันเล่นนะ
เออ
เอามาตักกระเบาไปพ่อแรง
โอ้ยเมาแล้วบ่ลุงโทนี่มันเมาแล้วบ่
แต่ละพระเยซูนี่
เออหยุดเฟียน้ำผู้นี้ละ ไปกินเขาน้ำเพลินเพิ่นเอาหมูหมูหันเนามาขายให้
หมูหันเน่าตี
แม่น
เจ้าของเจ้าของฉายาหน้าหี
ขายหมูหันบ่เบิดนุ่มโจได้มาเหมาเลี้ยงลูกน้องสามตัวเลย
เว้ย
ผู้ใดติดตาม YouTube Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ใกล้ใกล้กัน
ผู้ใดได้เบิ่งรายการหมอลำไอดอลเนี่ย ช่วงนี้กำลัง on air ทุกทุกแทบทุกมือครับมื้อนี้ก็รายการก็มาดีครับ นะครับมื้ออื่น
เว้ย
พ่อโจกับผู้หญิงไปออกรายการโหนกระแสครับมื้ออื่นบ่ายโมงเด้อพี่น้องครับติดตามได้ที่ช่องสามนะครับมื้ออื่นรายการโหนกระแสครับก็สิแล้วไปก็สิบินไปพี่พ่อพี่น้องอยุทธผู้ละทางกรุงเทพบ่ายโมงจะพอกันอยู่รายการโหนกระแสสดๆครับขอบคุณหลายๆครับเอามาฮอดจอดถึงแล้วบ่ห้องกับบ่คือครับ
พี่น้องสาวหน่อยไปแบบแพงกินหอดแห้ง
ฟังจากต้นฉบับกันแล้วกันครับจบแบบเท่ๆครับ
พระเจ้า
เอาขอเสียงเมียน้อยบอสโจหน่อย
เพลงนี้ไม่ดัง ดังไม่ดัง
ไอ้เหี้ยเพลงไม่ดังไอ้สัตว์
ขอเสียงเมียน้อย